Hello Hello ทุกคนกลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับแอนิเมชันที่ประหลาดที่สุดในโลก ดูรอบที่แล้วเนี่ยฮาจนเกือบหายใจไม่ทันนะ มาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง ไปดู อ่า <laughs> ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย คือนายคือตัวอะไรเหรออ่ะ <laughs> แค่เห็นหน้ามันก็แบบว่า แค่เห็นหน้ามันก็รู้แล้วว่า อ๋อมันมาจากการ์ตูนในนี่ไง การ์ตูนซูซูเมะ แอนิเมชัน ญี่ปุ่นอะ โอ้ยแมวบอก ผมคาวาอี้นะครับ <laughs> ถีบกระเด็นเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ตัวนี้บอกไม่ไม่ แล้วดูท่าวิ่งมันนะ ไม่มันเข้าข้างหลัง Come here ทำไมมันดูแปลกๆมาทุกคนนะ อุ้ย ไม่โอ้ สัตว์เลี้ยงของฉันต้องกินแต่ผักโอ้โห โอ้เตะกระเด็น หัวหัวยุบเลย ผมคาวาอี้นะครับ ผมคือแมวคาวาอี้นะครับกลับมารักผมเถอะ <laughs> โคสไลน์ What the hell What the hell ด้วยรักถึงซูซูเมะ ต่อมาก็พีชแต่งงานกับโบเซอร์พีชคือนางเอกในเรื่อง ในเรื่องมาริโอ เฮ้ยมีปืนนี่คือพีชเหรอเนี่ย พีช พีเชสอะ โบเซอร์ก็คือตัวร้ายในเรื่องมาริโอ พีเชส โบเซอร์ What the hell โอ้ย เฮ้ย มาริโอนายต้องหยุดงานแต่งงานดีนะ มา โอ้ยเอา อะไรวะเนี่ย มาริโอที่ป่ารู้จักไม่ใช่แบบนี้อุ้ยอุ้ย <laughs> กินเห็ดแล้วได้ปืนนะ มันมาริโอแนวไหนวะดิเฮ้ย อุ้ย โอ้ยิงโดนโบเซอร์ แก แกฆ่าเจ้าบ่าวฉัน โสรุปแย่งแย่งบาวเซอร์กันอ๋อจะแย่งดาว โอ้ โอ้
Mamma mia!
เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ย โอ้ แก What What the hell Survive to kick ass จัดไป ต่อมาก็ได้ตอนที่ชื่อว่า Star Watcher นักดูดาว <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้มันมาจากหนังหรือมาจากแอนิเมชันเรื่องอะไรไม่รู้นะ แต่แบบ <laughs> ตัว มี โอ้ยตัว <laughs> ทุกคนมันมาจาก เกมเหรอ มันมาจากเกมเหรอทุกคน ใครวะเนี่ย อืม แกกินเค้ก แกกินตัวอะไร มีใจเกเรลอยอยู่ในอวกาศ มีคนใจเกเรลอยอยู่ในอวกาศและเห็นความไม่ยุติธรรมบนโลกก็เลยลงมาช่วยอย่างนั้นน่ะเหรอ อ้าว อ๋อไม่ใช่ผมมาเซอร์ไพรส์เค้กไม่ห่วย อย่าไปกินมัน ต้องกินเค้กสวยงามนี่รุ่นที่ไฟหรืออะไร <laughs> ไม่ เฮ้ยนายเข้าใจผิดแล้ว เขาไม่ได้จะมาบูลลี่ เขาเอาเค้กมาให้ต่างหาก นายนายทำรายงานปาร์ตี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันโทรบอกหัวหน้าก่อน แกแกทำอะไรของแกเนี่ย เอ้า
Destroyed an entire apartment. Oh my god, he's stealing the diamond.
แล้วเอาโอ้โหแล้วเขายังขโมยเพชรไปอีก ไม่ใช่จะไม่ได้
Diamond. Oh no, he just kicked us with his face.
โอ้โอ้ตากลายเป็นข่าวใหญ่แล้ว จะฟ้องจะฟ้องพี่หนุ่ม จะฟ้องพี่หนุ่มนายได้ออกโหนกระแสแน่ นายทำรายงานปาร์ตี้ของคนเฒ่าคนแก่เห็นไหมเขาเสียใจจนเต้นบีบอยเลย <laughs> เอ้าทนไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> เข้าไป โอ้ย <laughs> โอ้ยนี่มันถ่ายเก่ง ไอ้มันถ่ายเก่งทุกคน แล้วไมค์ครับมันมาได้ยังไงวะเนี่ยเออเออ สรุปคือจากฮีโร่กลายเป็นตัวร้ายตัวโกงไปเลย แกจะหนีไปไหนฉันเห็นตูดแกนะ <laughs> มันใช้ท่าอะไรวะ งานปาร์ตี้ของฉันพังแล้ว นายเป็นฆาตกรโอ้กลายเป็นพิซซ่าเลยทีเดียวเชียว ไม่ได้จะทำอะไรลงไป ฉันกลายเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอฮีโร่แบบฉันจะกลายเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ สำหรับฉัน นายไม่ใช่ฆาตกรหรอกฉันรู้ว่านายอ่ะ มีความตั้งใจดี งั้นเอาเค้กไป นายทำดีแล้ว ผมทำดีแล้วใช่ไหมครับคุณลุง ผมจะกินได้หมด
Is this carrot?
นี่แครอทใช่ไหมเนี่ย โอ้ยใครเอาเค้กใครทำ <laughs> ใครคนบ้านไหนเอาแครอทมาทำเป็นเค้กมันกินได้ที่ไหนเรา โอ้นี่ใครอย่างน้ำแครอท <laughs> อะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่นะ สรุปคือตุยทุกคน ฉันไม่น่าจะลงมาอย่างโลกนี้เลยฉันลงมาก็ตุยหมด เอาละ ฉันปิ๊งไอเดียอะไรออก ฉันจะจัดฉากว่าพวกมันฆ่ากันเองแล้วกันนะ อืมอืมแค่นี้ก็ไม่มีใครทำอะไรฉันได้แล้ว ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ทำครับเขาเขาจัดการกันเองเขาทะเลาะกันเองผมมาทีหลังแล้วผมก็เห็นเหตุการณ์
โอเค
ต่อไปก็ เมื่อโกโจ เมื่อโกโจ โกโจอะไรพลาดรถรถไฟแล้วมันลงทางนั้นมันจะทันได้ยังไงล่ะเพื่อนโดโกโจ นายขึ้นรถไฟไม่ทันแล้ว อ้าวอ้าวโมโหเลยแล้วโกโจที่ไหนเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
入るとかなりやば。
นี่มันท่าวิ่งในตำนานเลยท่าวิ่งของโกโจ ถ้านายวิ่งได้เร็วนี่ตัวอะไรวะเนี่ยคือป๋าไม่ได้ดูอนิเมะมันไงแต่รู้ว่าเนี่ยคือท่าวิ่งในตำนานมันเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นตูดใช่ไหม เมื่อกี้คือตูดใช่ไหมทุกคน เอา เอาละ นั่นมันโรนัลโดไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันรถไฟสู่นรกว้าย ไปไปลงนรกเลยโอ้บ้าจริงก็รถไฟไม่ดูสถานีก็เป็นงี้แหละทุกคนนะเอาล่ะครั้งนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวป๋าหายใจไม่ทันแล้วก็หัวใจวายตายไปซะก่อนนะยังคงตลกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Kotte Animation ใครจะมาดูก็ถอดสมองก่อนด้วยล่ะอย่าหาเหตุผลอะไรกับแอนิเมชันนี้นะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ